Good?
Yeah. Yes.
You like? Good. Close eyes. Close your eyes.
Okay.
Okay, close eyes. Okay.
You not นะ you don't you don't you don't
And you will see nice one. I will tell you, yeah? Just a moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Okay, open your door.
ก็
This is yours.
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ได้กุญแจห้องมาแล้ว ห้องเราห้องเบอร์สอง
เนี่ยโอ้ยเลิศอ่ะ
คือเพิ่งมาถึงแล้ว อากาศข้างบนอะต่างจากข้างล่างมาก คือแดดมันยังจ้าเหมือนเดิมแต่ข้างบนคือลม แล้วมันแบบรู้สึกเย็นอะ
เย็น โอ้ยมีออนเซ็นด้วย
จริงเหรอ
Okay, onsen?
Yeah, ออนเซ็น
อ๋อออนเซ็น
Tonight.
ออนเซ็นเลสอันนี้ห้องเบอร์ โอเค นี่ ห้องเบอร์สอง
โอ้
วิวสวยมาก
วิถีชีวิตแบบญี่ปุ่น
You like it?
Yeah.
ว้าว คือเขาบอกว่าทุกห้องที่เนี่ยจะหันหน้าออกทางนี้หมดเลย คือทุกห้องก็จะได้เห็นวิวหมู่บ้านนี้หมดเลย
อืม
และเนี่ยที่พลอยพูดบนรถไฟอะที่บอกว่ามันจะเห็นหมอกเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ตรงหมู่บ้านเนี้ยตอนเช้าเช้า
อันเนี้ยเราอยู่บนหุบเขาแล้ว
อ่าเขาบอกว่าสูงขึ้นมาถึงสามร้อยเมตร
โอ้ยอากาศดีจุง
คุ้มกับการนั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถบัส
เออ
ต่อขึ้นมา
สุดยอด เดี๋ยวรอให้ร่มกว่านี้อีกนิดนึง แล้วว่าก็จะชิลกว่านี้อีก นี่เราโชคดีมากเลยนะเนี่ย แค่นี้ก็สนุกแล้ว เขาให้เราทำอะไรที่คน local ที่นี่เขาทำกันก็คือการอ่ะ
ทำ ตักไอตัว Japanese apricot อันนี้
yes
แล้วปกติแล้วน้ำอันนี้เขาไปทำอะไรอ่ะ
น้ำอันนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนน้ำส้มสายชู เขาก็ไปสามารถใช้ในครัวทำอาหารได้
อ๋อ
แต่อันนี้เราต้องตากไว้สามวันให้มันแห้ง
คือวิธีทำไอ้น้ำส้มสายชูอันเนี้ยก็คือเขาเอาไอ้แค่ไอ้ผลไม้อันเนี้ยไอ้แอปริคอตเนี่ย
อืม
กับเกลือ แล้วก็หมักเอาไว้ในถัง
Yes ชิมนะ
ประมาณสามวันแล้วมันก็จะออกมีน้ำออกมาเองจากตัวผลไม้
อยากรู้ว่าหวานมันไหมใช่ป่ะ
เป็นไง พลอยมันอร่อยใช่ไหมแล้วอยากแบ่งกับเพื่อน
หวานมากจริง
มันอร่อยดูจากหน้า
หวาน สุด
อืม อืม
หน้าหน้าน้ำตาลหวานหวาน รสมันคงหวานแหละ
คือมันเค็ม เพราะว่ามันมันเขาหมักกับเกลือไงก็แค่เกลือเกลือเกลือเพียวๆไม่มีอะไรผสมเลย
อืม แล้วพวกแบบเคยกินแบบพวกอะไรนะเหล้าบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบมาญี่ปุ่นจะต้องซื้อเหล้าบ๊วยมาฝาก จริงๆแล้วว่าบ๊วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากเนี่ยวากายาม่า
อืมเพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ใช่ไหมปลูกบ๊วยได้เยอะมาก
yes อ่ะอ่ะเอาอันเนี้ย
อ่ะพอก่อนพอก่อน
<laughs>
Hello.
Hi
Hi
คุปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Okay, now we are going to bread making.
สวัสดีค่ะ โอเค
Okay, so first of all, you have a olive oil,
อ๋อ
flour,
อ๋อแป้ง
and bread is baked, not baked yet, but it's
อ๋อ มันเป็นขนมปังที่เขา
มันเป็นน้ำนะปัง
ขนมปัง
นมปัง
ขนมปังขนม
นมปัง
ขนมปัง
yes
bread
นมปังนมปัง
อ๋อ
โย
อันนี้คือ
โอเค
โอเค
มันผสมมาแล้ว คือ
<laughs>
yes
มัน
Now,
ต้องพักตัวให้มันขึ้นฟู
Kung Fu,
ฟู
Fu.
yes
Okay. First,
yes
โอเค
first step, this. Second step, oil.
ออยเทออยลงไป
อ๋อ
First, second, you put this,
อ่าฮะ
take,
อ๋อ
อ่าฮะ แล้วก็แปะลงไป
put. One, two, three.
อ๋ อ
Only three in one pan.
โอเค
Only three. Up.
โอเค
Okay, I am teacher.
โอเค
yes
Okay.
I'm student you are student
You are student, student.
student
yeah
First of all, I do it. Okay. Hello. Konnichiwa. Please.
ในขณะที่เขาสอนเราเขายังต้องรับแขกด้วยนะคะ
First of all,
โอเค อืม
แล้วก็ปะหน้า อ๋อ no no wrong wrong โอเค
no, no, no. Okay. And this?
โอ้
Like this?
Then, สวัสดีค่ะ That's it.
โอเค
อ๋อ
No.
เพื่อให้พอเราหยิบขนมปังแล้วมันก็จะไม่ติด แต่ว่าหยิบเยอะแค่ไหนอะ
If you don't put not that much, it's very big. Take out.
อ๋อ มันใหญ่ไป
อ๋อใหญ่ไป
Bye bye. And very small.
คือเราต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดูเนียนอะ
First time, okay. This one, first time, uh, one hundred ten, one hundred is perfect. This is sixty.
No zero
And you? eighty-eight. And best way, this you do like this.
อืม
Okay, one, two, three, สวัสดีค่ะ Very good. Okay.
คือเราใช้ผ้าสีขาวเนี่ย ชุบน้ำบิดให้มันหมาดๆเราก็เอามาคลุมขนมปัง เอามาไว้กลางกลางอากาศอ่ะ ห้าถึงสิบนาที